มินามิ So Studio
MiNaMi So Studios.
พีเน็กช่วยบอกฉันหน่อยเถอะว่านายได้พัสดุมาแล้ว
คือฉันก็อยากนะ แต่ดันมีใครไม่รู้ ป่าเถื่อนเป็นบ้าเลย เฮ้ย หยุดนะ บอกให้หยุดได้ยินไหมเนี่ย เธอแน่ใจนะว่าจะเอาแบบนี้
นายจะปล่อยให้เธอทำการติดตั้งไม่ได้นะ
โอเค ฉันกำลังเข้าไป
แล้วศัตรูล่ะ
ฉันไม่มีเวลาเป็นห่วงเธอหรอกนะ
แน่ใจนะ
อย่าห่วงเลยนะ ฉันเอาอยู่
ขอโทษด้วยนะ
เฮ้ยหน่วยสการคือว่าเรื่องพัสดุนั่นมัน ตายโหงละงานนี้